อเล็กซานเดอร์ อิซัคกองหน้าดาวรุ่งของสโมสรฟุตบอลเรอัล โซเซียดาดในศึกลาลีกาสเปนตกเป็นข่าวว่ากำลังเป็นเป้าหมายของทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและจากรายงานระบุว่าเขาสามารถย้ายออกจากเรอัล โซเซียดาดได้ สำหรับอีซัคนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรมาอย่างต่อเนื่องจากผลงานของเขาทั้งการเล่นในระดับสโมสรและระดับประเทศอีกทั้งยังมีโอกาสที่จะสามารถย้ายออกจากต้นสังกัดได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ จากรายงานล่าสุดที่ระบุว่าเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทีมสาลิกาดงให้ความสนใจนักเตะรายนี้เพราะเขาต้องการนักเตะเพิ่มเติมที่จะเข้ามาสมทบกับแนวรุกของเขา อย่างไรก็ตามคาดว่านักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้จะมีค่าฉีกสัญญาราว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และนิวคาสเซิลกำลังประเมินทางเลือกอื่นเนื่องจากค่าตัวที่สูงของนักเตะอาจส่งผลถึงการเจรจาในครั้งนี้